ความหมายของสัพพัญยูที่แท้จริงวัชชะพวกชนเหล่าใดที่กล่าวว่าพระสมณะโคดมเป็นผู้สัพพัญยูรู้สิ่งทั้งปวงอยู่เสมอเป็นธรรมดาเป็นผู้สัพพะทัสสาวีเห็นสิ่งทั้งปวงอยู่เสมอเป็นธรรมดาและปฏิญญาความรู้ความเห็นทั่วทุกการไม่มีส่วนเหลือว่าเมื่อเราเที่ยวไปเที่ยวไปก็ดีหยุดอยู่ก็ดี หลับอยู่ก็ดีตื่นอยู่ก็ดีความรู้ความเห็นนั้นย่อมปรากฏแก่เราติดต่อเนื่องกันอยู่เสมอดังนี้ชนพวกนั้นไม่ได้กล่าวตรงตามที่เรากล่าวแต่เขากล่าวตู่เราด้วยคำอันไม่มีจริงไม่เป็นจริงวัชชะต่อเราต้องการจะน้อมจิตไปเฉพาะเพื่อบุเพนิวาสานุสติยาน เราจึงตามระลึกถึงขันที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการคือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างห้าชาติบ้างสิบชาติบ้างยี่สิบชาติบ้างสามสิบชาติบ้างสี่สิบชาติบ้างห้าสิบชาติบ้างร้อยชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้างตลอดหลายสังวัตกับบ้าง ตลอดวิวัตกับบ้างหลายสังวัตกับและวิวัตกับบ้างว่าเมื่อเราอยู่ในภพโน้นมีชื่ออย่างนั้นมีโคดมีวันนะมีอาหารอย่างนั้นอย่างนั้นเสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้นมีอายุสุดลงเท่านั้นครั้นจุดติจากภพนั้นแล้วได้เกิดในภพโน้นมีชื่อโคดวันนะอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น ได้เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้นมีอายุสุดลงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นๆแล้วมาเกิดในภพนี้เรานั้นระลึกถึงขันที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการพร้อมทั้งอาการและลักษณะดังนี้ต่อเราต้องการจะน้อมจิตไปเฉพาะเพื่อทิพยะจากขุยานเราจึงน้อมจิตไปเพื่อทิพยะจักขุยานเรามีจากขุทิพ บริสุทธิ์กว่าจักขุของสามัญมนุษย์ย่อมแลเห็นสัตว์ทั้งหลายจุติอยู่บังเกิดอยู่เลวซามประนีตมีวันณะดีมีวันณะ,ะเลวมีทุกข์มีสุขเรารู้แจ้งชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่าผู้เจริญทั้งหลายสัตว์เหล่านี้หนอประกอบกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตผู้ติเตียนพระอริยเจ้าทั้งหลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจวิจชาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปย่อมพากันเข้าสู่อบายทุกคติวินิบาทนรกท่านผู้เจริญทั้งหลายส่วนสัตว์เหล่านี้หนอประกอบกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติดเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิประกอบการงานด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปย่อมพากันเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์เรามีจักขุทพิ์บริสุทธิ์ล่วงจักขุสามัญมนุษย์เห็นเหล่าสัตว์ผู้จุติอยู่บังเกิดอยู่เลวประณีตมีวันณะดีวันณะสามมีทุกข์มีสุขรู้ชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมได้ชนี้เราทำให้แจ้งเจโตวิมุติปัญญาวิมุติ เราย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี่ทุก์นี่เหตุแห่งทุกข์นี่ความดับไม่เหลือแห่งทุกขนี่ทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งทุกและเหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลายนี่เหตุแห่งอาสวะทั้งหลายนี่ความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลายนี่เป็นทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลายแล้วแลอยู่วัชชะเมื่อผู้ใดกล่าวให้ชัดว่า พระสมณะโคโดมมีวิชาสามดังนี้จึงจะชื่อว่าไม่กล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงเป็นการกล่าวถูกต้องตามธรรมและผู้ที่กล่าวตามเขาต่อๆไปก็จะไม่ตกไปในฐานะอันใครจะพึงติเตียนได้